ยาอะไร
ที่สระบุรีอำนวยการโดยนายสันทัศน์รันดาเว
จำนวนเท่าไหร่
นายอำเภอวิหารแดง และนายพุทธพงศ์สุริยะสิงห์ นายอำเภอหนองแค ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบค้ายาเสพติดยาบ้าประเภทหนึ่งบริเวณใกล้สวนแตงกวาหมู่ที่สอง ตำบลหนองโรง อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี จึงได้จัดชุดเจ้าหน้าที่ปกครองโดยมีนายปรีชาสิงห์เถื่อน ปลัดฝ่ายป้องกันอำเภอวิหารแดง และว่าที่ร้อยตรีสุภวัฒน์จงธรรม ปลัดอำเภอฝ่ายป้องกัน พร้อมด้วยกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอหนองแคที่สี่ หลังจากวางแผนจึงได้สนธิกำลังในการปฏิบัติงานในครั้งนี้ เจ้าที่ฝ่ายปกครองและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอวิหารแดงที่ห้า ส่วนที่กำลังดำเนินการเข้าจับกุมและตรวจค้นบริเวณหมู่ที่สอง ตำบลหนองโรง อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ตามที่สายข่าวได้รายงาน พร้อมแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ ตรวจค้นพบวัตถุต้องสงสัยเป็นกระเป๋าสะพายสีน้ำตาล จึงได้ผู้ต้องสงสัยเปิดกระเป๋าของตนเอง พบวัตถุต้องสงสัยภายในกระเป๋าเป็นมัดๆจึงได้แกะดู พบเป็นยาบ้าจำนวนมาก และในย่ามพบยาอีกจำนวนห้าถุงเล็ก จึงได้ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่อำเภอหนองแคเพิ่มเติม เพื่อบันทึกการจับกุม ทราบชื่อต่อมาคือนายสมพรแพรสีเขียว หรือนุอายุ สามสิบหก ปี ได้รับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองว่ายาบ้าทั้งหมดจำนวน ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เม็ด และยาไอห้าถุงเล็กเป็นของตนเอง ซึ่งนำมาขายให้กับลูกน้องคนทำสวนและขายให้กับคนอื่นในราคาเม็ดละ สามสิบ บาท และทำมานานพอสมควร จนมาถูกเจ้าที่ฝ่ายปกครองจับกุมในวันนี้